อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวและเทศกาลของดีบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณสวนสาธารณะสมเด็จย่าริมคลองชลประทานอนุสาสนานันท์ตำบลบ้านกล้วยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวและเทศกาลของดีบ้านหมี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางวัชราภรณ์รุ่งสาครนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีนายอำเภอบ้านหมี่หัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอบ้านหมี่กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน การจัดงานในครั้งนี้เพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น รวมทั้งเอกลักษณ์ของคนอำเภอบ้านหมี่อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปะและวัฒนธรรมของอำเภอบ้านหมี่และส่งเสริมสินค้าเศรษฐกิจชุมชนสินค้าพื้นบ้านให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการเดินแบบผ้าไทยการกุศลการแข่งขันเรือยาว สิบสอง ฝีพาย การประกวดสาวงามบ้านหมี่ การประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านการแสดงชาติพันธุ์การออกร้านมัจฉากาชาดและการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปอีกด้วยนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว เอ เอ็น ดี ที วี ออนไลน์ บริหารงานโดยดรอเนกพันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน